สวัสดีครับท่านกำลังอยู่กับพึ่งบุญทีวีวันนี้เรามาคุยเรื่องกรรมหรือการออกจากกรรมกันต่อ ในศีลห้าหรือเบญจศีล วันนี้เราคุยเรื่อง เน้นหนักไปในทางศีลข้อที่สาม เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานซืนนี้เราคุยกันไปแล้วสองข้อนะฮะข้อที่หนึ่งปาณาติบาตข้อที่สองอาทินนาทานาวันนี้จึงขอ รายละเอียดนะเกี่ยวกับเรื่องของศีลห้าในข้อที่สามนะครับศีลห้าข้อที่สามกาเม กาเมสุมิจฉาจารา เป็นเรื่องของกามเป็นเรื่องของความอยาก เป็นเรื่องของความโกรธ ความโลภความหลงความประทุษร้าย นะถ้าเรา พยายาม มีสติ ให้รู้ให้ได้ว่าศีลห้าข้อที่สามเนี่ย นะกาม นะถ้าเรารู้จักมันเราทำความเข้าใจกับมัน เราหล่อเลี้ยงให้มันดีนะแล้วก็เราพยายามให้มันทำให้อยู่ในเหตุผลในข้างที่ดีเอาไว้ นะเราจะได้ รู้ว่าศีลข้อที่สามนี้แหละ ถ้าเราปฏิบัติมันได้เราทำมันได้ โอ้มันก็จะได้เรานั่นแหละครับไม่ได้ใครนะฮะ ผมจะขอเอาหนังสือนี้มาอ่านนะครับมาดู ให้ละเอียดกว่าที่ผมได้คุยไปเล็กน้อยนะครับ ศีลข้อที่สาม นะครับ มันจะมี โลโลภ อ่านไม่ค่อยถูกแล้ว <laughs> สภาวะธรรมที่ชื่อว่าโลภะ นะโลภะนี่คือตัว ตัวความโลภในศีลข้อที่สามนะครับ สภาวะธรรมที่ชื่อว่าโลภะ เป็นเหตุให้คนอยากได้ โดยยึดอารมณ์ และมีความติดในอารมณ์ มีการไม่ยอมสละไป มีความเห็นความชอบในใจ โทษทีครับ มีความเห็นความชอบในธรรมที่ทำให้เกิดกิเลส เป็นเหตุให้เกิด กามฉันทะ นั่นคือศีลข้อที่สามนะครับยังมีต่อนะครับข้อย่อย สภาวะที่ชื่อว่าโทสะ โทสะ หรือ แปลอีกหนึ่งคำว่าการประทุษร้าย โทสะมีความดุร้ายเป็นลักษณะเหมือนอสรพิษที่ตีแล้วไม่ตาย มีความกระสับกระส่าย เหมือนคนถูกวางยาพิษ มีการประทุษร้ายเป็นผล เหมือนศัตรูที่ได้โอกาสล้างแค้น มีอาฆาตวัตถุเป็นเหตุให้เกิด เห็นว่าเขาเคยทำให้เราเจ็บ เห็นว่าเขากำลัง ทำให้เราเจ็บ หรือเห็นว่าเขาจะทำให้เราเจ็บ หรือเห็นว่าเขาเคยทำให้คนที่เรารัก เจ็บ นะครับนะนั่นคือโทสะนะครับทีนี้มามูลเหตุข้อที่สามครับสภาวะที่ชื่อว่า โมหะ คือความหลงนะครับ สภาพและสภาวะที่ชื่อโมหะนี้ก็มันจะมี มีความมืดมนแห่งจิตหรือมีการปกปิดสภาวะแห่งอารมณ์ มีความไม่แทงตลอดมีการปกปิดสภาวะแห่งอารมณ์ มีการไม่ปฏิบัติโดยชอบหรือมีความมืดมน มีการทำไว้ในใจโดยอุบายไม่แยบคายเป็นเหตุให้เกิด โมหะให้เกิดความหลงนะครับ เป็นมูลของอกุศลธรรมทั้งปวงเมื่อถึงความไม่รู้ความจริงเรียกว่าอวิชชาเมื่อถึงความเป็นรากเหง้า เรียกว่า โมหะมูลนะครับ เพราะฉะนั้น ศีลในข้อที่สาม ถ้าเรา รู้มูลเหตุ นะครับมูลเหตุที่จะเกิด ในศีลห้าข้อที่สาม คือกาเมนะครับเราจะต้อง เอาตัวเราเอาจิตใจของเราไปศึกษา สามตัวสำคัญสำคัญหลักที่เป็นมูลเหตุ ให้เกิด กามฉันทะแก่เรา ถ้าเราจับเราคาดคั้นเราบีบมันได้ เราไม่ให้มันแผ่ขยายมาในจิตใจของเรา เราก็สามารถที่จะ ทำให้ศีลห้าในข้อสามเนี่ย บริสุทธิ์ได้ ถ้าเราทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ โลภะโทสะโมหะ นี่แหละครับคือมูล นะ โลภก็คือ เราอยากจะได้สิ่งของอย่างเช่นว่า ไม่ว่าจะเป็นลูกเขาเมียใคร ไม่สนใจเราอยากจะได้ เอามันละ ไม่ไหวแล้ว เราชอบคนนี้ เราจะเอาคนนี้ อ่า นั่นคือกามข้อที่สาม เราอยากจะได้ รถคันนี้ นะ รถคันนี้มันเตะตา รถคันนี้ไม่เอาแล้วจะซื้อรถคันใหม่แล้วมันเตะตา นะแต่เราไม่มีเงิน ทีนี้แต่ความอยากเนี่ยนะ ความอยากเนี่ยก็คือกามนะ แม้เราอยากจะได้รถก็คือกามเหมือนกันนะ เราอยากอยากอยากจนทนไม่ไหวแล้ว เราจะต้องจำเป็นจะต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้ตังมาเพื่อที่จะสนองความอยากเพื่อที่จะได้รถ มันจึง มันจึงมีกามเกิดขึ้นในเมื่อเราอยากได้รถมากๆมากๆนะ นั่นคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เรามีอันนี้อยู่ถึงแม้อันนี้ของเราจะไม่หรูหรา แต่อันโน้นไม่ใช่ของเรา ของเพื่อน เราก็ ไม่ไปสนใจแล้วก็ไม่ไปตามเขาด้วย ใช่ไหมครับ นะ ทีนี้พอมาถึงโทสะเนี่ย นะครับ โทสะเนี่ยมันเป็นความโกรธนะ การประทุษร้ายนะ เพราะเราอยากจะได้ ตามกามที่มันเกิดขึ้นจากจิตนะ อยากได้ ผู้หญิงคนนี้อยากได้ผู้ชายคนนี้ เอามาเป็นคู่ชีวิตเอามาเป็นคู่นอนเอามาเป็นคู่อะไรก็ตามแต่นะพูดกันแบบตลาดตลาดเลยนะครับ ไม่ต้องคิดให้มากนะ นะ อยากจะได้คู่ที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองเนี่ย เพื่อมาทำให้มันเป็นความสมใจในความอยากเพราะมันเกิดกามขึ้นมาแล้วจะต้องสนองกามที่มันเกิดอยู่ในจิตใจสักหน่อยหนึ่ง มันก็เกิดการ ถ้าไม่ได้ก็เกิดความโกรธ ความโกรธโกรธเกรี้ยว นะ นี่นี่คือกามกามมันโหดร้ายมาก กามกามมันรุนแรงมาก นะ ทีนี้มาถึง โมหะ โมหะก็คือความลุ่มหลง มืดมนนะมีความมืดมนแห่งจิตหรือมีการปกปิดสภาวะแห่งอารมณ์ มีความไม่แทงตลอดหรือมีการปกปิดสภาวะแห่งอารมณ์มีการไม่ปฏิบัติโดยชอบหรือมีความมืดมน มีการทำไว้ในใจโดยอุบายไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ให้เกิดโมหะนี้เป็นมูลของอกุศลทั้งปวงเมื่อถึงความไม่รู้ความจริงเรียกว่าอวิชชาคือความเป็นผู้ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ พอกามเข้ามาในจิตใจไม่รับรู้เรื่องอะไรแล้วฉันต้องการอยาก ฉันเกิดกามขึ้นมาหน้ามืดตาบอดหูหนวกอะไรก็ไม่รู้แล้วล่ะนะครับทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาถึงกามที่ตัวเองต้องการ นะฮะ เมื่อถึงความไม่รู้ความจริงเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้นะครับแล้วก็เมื่อถึง เป็น เมื่อถึงความเป็นรากเหง้ารากเหง้านะครับ เรียกว่า โมหะมูลคือถ้าเราไม่รู้โมหะมูลนะ ต้นเหตุของการเกิดกามในข้อที่สามเนี่ย เราจำเป็นต้องรู้จักมัน และเราจะได้ศึกษาเพื่อที่ขจัดมันซะก่อน ก่อนที่มันจะเข้ามาทำร้ายจิตใจเรา ก่อนที่มันจะเข้ามา ครอบครองจิตใจเรา แล้วมันก็ใช้เราเป็นเครื่องมือ นะมันใช้ตัวเราเป็นเครื่องมือมันจะใช้เราทำอะไรก็ทำทำทำตามที่เรามีกามอยาก ทำจิตใจอ่ะจิตใจที่กามมันอยากอ่ะนะจิตใจก็สั่งให้ร่างกาย ให้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยนะครับ ส่งไปที่ กายแล้วก็ทำตามที่จิตสั่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้มูลเหตุ ของศีลห้าในข้อที่สามกาเมสุมิจฉา นะ จงรู้จักมูลเหตุสามตัวนี้แหละครับคือโลภะโทสะโมหะ ให้ดีแล้วเรียนรู้กับมันให้ได้ แล้วท่านจะคลายในเรื่องของกามข้อที่สาม นะฮะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า อยากให้ท่านได้ ทดลอง นะปฏิบัติศีลทั้งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามที่ผมพูดมาเนี้ย นะฮะก็อยากจะให้มีความสนุกเพราะว่าปฏิบัติศีลนี่มันสนุกนะ ผมเป็นคนที่สนุกมากกับการ อ่านข้อธรรมและฝึกหัดปฏิบัติบางทีก็หล่นบ้างบางทีก็ไม่ได้บ้าง เป็นเรื่องของธรรมดาไม่ได้วันนี้เราฝึกใหม่ไม่ได้วันนี้เราก็ฝึกใหม่ฝึกเรื่อยๆครับฝึกมันจนชินเหมือนผมเคยฝึกกินข้าว ตอนแรกกินข้าวสามมื้อนะพอตอนหลังกินข้าวสองมื้อพอที่ตอนพอตอนนี้ก็กินข้าวหนึ่งมื้อแล้ว เราก็ลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆมันเกิดความเคยชินและเราอยู่ได้นะแต่กินอาหารในครบหมู่แล้วก็แล้วกันนะครับแม้มื้อเดียวก็จริงแต่ต้องครบหมู่ เราอยู่ได้ นี่คือกามฉันทะ ในข้อที่สามของเบญจศีลคือศีลห้าวันนี้ผมลาท่านผู้ชมกลับไปก่อนขอให้ทุกทุกท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติดีก็ขอให้ท่านได้เจริญปฏิบัติชั่วก็ขอให้ท่านไปตามความที่ท่านปฏิบัติวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ